วันนี้เราจะไปเที่ยวปากเซกันครับ ผ่านทางอุบลราชธานี ไม่ไปเที่ยวเฉยๆ คราวนี้เรามีโอกาสจะได้ทดสอบเจ้านี่ครับ Land Rover New Defender ดูซิว่ามันจะรักษาชื่อ Defender ไว้อย่างที่ควรจะเป็นได้หรือเปล่า มันจะเก่งกว่าไอ้คันนี้ของผมไหม เดี๋ยวจะเดินทางไปเล่าให้ฟังไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวไปเที่ยวปากเซกัน อย่างน้อยที่ใส่ของก็น้อยกว่าละ แต่ว่าเขาลือกันว่ามันขับดีมากนะ ทั้ง on road และ off road เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ วันนี้เราก็มุ่งหน้าไปอุบลราชธานีกัน ระยะทางประมาณ 640-650 กิโลเมตรครับ ผมอยู่ในรถ Land Rover Defender New Defender ครับ รุ่น P400e P400e เนี่ยเป็นรถไฮบริด มีเครื่องยนต์เบนซินผสมกับไฟฟ้าด้วยในตัว เครื่องยนต์เบนซินของมันเนี่ยเป็นขนาด 2,000 ซีซีเทอร์โบ แต่ว่าให้แรงม้าถึง 300 แรงม้า เครื่องยนต์สมัยใหม่เนี่ยมันเก่งจริงๆครับ บวกกับเครื่องยนต์มอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลัง100กว่าแรงม้าเข้าไปอีก ทำให้เจ้า P400e เนี่ยมีแรงม้าถึง 404 แรงม้าเลย ก็อัตราเร่งดี ขับสบายแบบแซงมั่นใจมากนะครับ เหยียบได้อย่างใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อใช้กับเกียร์ 8 speed เกียร์ออโต้ 8 speed เนี่ยทำให้มันนุ่มนวลมากไม่มีจังหวะเปลี่ยนเกียร์ให้รู้สึกเลยนะครับ ช่วงล่างก็เป็น Air Suspension หรือว่าถุงลม ซึ่งนิ่มนวลมาก วิ่งถนนที่มันอาจจะครุขระเนี่ยก็ไม่กระเด้งกระดอนแล้วครับ นุ่มสมเป็นรถ Land Rover จริงๆ เกาะถนนดีนะครับ เพราะว่า Air Suspension นี่ก็ช่วยในเรื่องการเกาะถนนด้วย เข้าโค้งไม่มีวูบวาบ ไม่มีเสียงอะไรทั้งสิ้นนิ่งมากนะครับ มันขับทำความเร็วได้ดีระยะทางไกลเนี่ย โดยที่เราไม่เครียดครับ เพราะรถมันทรงตัวดีมากนิ่งมากทำให้เราขับตาม speed limit 120 กิโลโดยที่ไม่เหนื่อยไม่ต้องเกร็งต้องเครียดเลย นอกจากนี้นะครับมันก็มีระบบของรถสมัยใหม่ที่จะช่วยให้เราขับได้ง่ายขึ้นไปอีก เช่นมี Adaptive Cruise Control นะครับ Adaptive Cruise Control เนี่ยก็คล้ายๆ Cruise Control ที่เรารู้จักกันก็คือสามารถจะตั้งความเร็วได้โดยที่อาจจะตั้งเป็น limit ก็ได้ เช่นว่าตรงนี้ช่วงนี้ limit 120 กิโลเราก็ตั้งไว้ไม่ให้เกิน 120 กิโลเราก็ขับปกติ หรือว่า Adaptive Cruise Control เนี่ยก็คือ สมมติว่าเราตั้ง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าเขาจะ วัดระยะห่างกับรถคันหน้าด้วย ถ้ารถคันหน้าชะลอตัว เจ้า Land Rover ก็จะชะลอตัวไปด้วยนะครับ เราไม่ต้องทำอะไร ซึ่งมันดีมากนะ เทียบกับ Cruise Control ทั่วไปที่เราตั้ง120 วิ่งบนถนนคันหน้าเบรกปั๊บเราก็ต้องเบรก เดี๋ยวก็ต้องเริ่มตั้ง Cruise Control กันใหม่ อันนี้ไม่ต้องนะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือ Lane Keep Assistant อันนี้ก็คือเป็นระบบที่ช่วยให้เราวิ่งอยู่บนถนน ตามเส้นถนนได้โดยไม่เซไปมานะครับ เช่นว่าเราอาจจะขับ เหนื่อยอาจจะง่วงวูบไปแล้วเรา เผลอรถแถออกไปเนี่ย เจ้าระบบนี้ก็จะช่วยดึงรถกลับขึ้นมานะครับ ทำให้ปลอดภัยแต่ผมก็ยังไม่ได้ลองใช้นะ เพราะวันนี้ยังไม่ง่วงครับ การออกแบบรถดีมากวิสัยทัศน์ดีมากนะครับ มองรอบเห็นทุกทิศเลย ครับ แล้วปลอดภัยเห็นจากทุกทางไม่ต้องกังวลอะไร โดยรวมแล้วเนี่ยก็คือสำหรับการเดินทางบนถนนนี่ขับสบายครับ แอร์เย็นเพลงเพราะเบาะนุ่ม ขับทางไกลๆไม่เหนื่อยเลย จริงๆเราต้องบอกว่า ขับแล้วอารมณ์ดีครับ มันเป็นรถที่ขับสนุกขับสบายมาก อาจจะลำเอียงนิดหน่อยนะ เพราะผมก็เป็นคนชอบ Land Rover อยู่แล้ว ถึงแม้ว่าจะใช้เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีเทอร์โบแล้วก็เป็นไฮบริด มีไฟฟ้าช่วยเนี่ย เจ้า Defender P400e เนี่ยไม่ได้ประหยัดน้ำมันสักเท่าไหร่นะครับ ที่ขับมาวันนี้ไม่ได้เหยียบอะไรมากมายเนี่ยก็อัตราการบริโภคเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 12 ลิตรต่อ 100 กิโล ถ้าเราคำนวณออกมาคร่าวๆก็คือประมาณ 8.5 กิโลลิตร ซึ่งก็ไม่ได้ประหยัดครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เพราะรถคันนี้ เป็นรถใหญ่แล้วก็หนัก มันก็ต้องใช้เชื้อเพลิง สิ้นเปลืองกว่ารถเล็กๆเบาๆล่ะครับ ถ้าใครเคยขับ Land Rover Series หรือว่า Defender รุ่นเก่าๆ แล้วมาขับเจ้า New Defender เนี่ย จะรู้สึกว่าหน้าปัดเนี่ยมันมี ความเชื่อมโยงกับตำนานของ Land Series อยู่ครับ Land Series เนี่ยหน้าปัดมันจะเป็นช่องอย่างเงี้ยครับ นะครับ แล้วตรงกลางก็จะเป็นหน้าปัดความเร็วหน้าปัดเข็มไมล์อยู่ตรงกลางเนี่ยมีเกจต่างๆอยู่ตรงกลาง นี่เขาก็มี รถสมัยใหม่ก็เป็นจอ LCD มาแทน ส่วนหน้าปัดที่เราใช้งานจริงเข็มไมล์รอบวัดรอบก็มาอยู่ข้างหน้าทำให้เรามองเห็นขับสะดวกกว่าเดิม แต่มันยังคงความเป็นตำนานเชื่อมโยงมาได้อยู่ครับ ก่อนจะไปขับออฟโรดแล้วก็ดูสมรรถนะเรื่องการออฟโรด ลองมาดูลักษณะภายนอกของ New Defender คันนี้กันก่อนครับ คันที่ผมได้มีโอกาสขับมาเนี่ยเป็น New Defender 110 นะครับ ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ มีตำนานยาวนานมาตั้งแต่ยุคของซีรีส์แล้วก็ Defender แล้วก็มาเป็น New Defender 110 ก็คือระยะห่าง ระหว่างล้อหน้ากับล้อหลังคือ 110 นิ้วครับ ก็คือบางทีเราก็จะเรียกว่า แลนช่วงยาวแลน5ประตูนะครับ เดิมอาจจะเป็น 109 นิ้วมาเป็น 110 นิ้ว แล้วก็ 110 แต่ตอนนี้ ก็จะมีช่วงสั้นนะครับ Defender 90 ซึ่งก็มีอยู่หลายคันในคณะนี้ จะเป็นที่เราเรียกว่าช่วงสั้นหรือว่า 3 ประตู ส่วนหน้าตาของเจ้า New Defender นี่ก็มีความเห็นหลากหลายมากครับ บางคนก็รักเลยบอกโอ้สวยมาก คนส่วนใหญ่บอกว่าไม่เอาอยากได้เหลี่ยมๆเหมือนเดิมมันเป็นตำนาน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่บอกว่ามันน่าเกลียดอะ ผมอยากให้เราเปิดใจนิดนึงครับ เพราะว่ารถสองรุ่นเนี่ย ออกแบบห่างกันถึง 70 กว่าปีครับ และผมเชื่อว่าตอนที่ เจ้า Land Series ออกมาครั้งแรกในปี 1948 เนี่ย ก็จะมีคนส่วนใหญ่เลยที่บอกว่ามันน่าเกลียดมากมันสี่เหลี่ยมเหลือเกิน ไม่ออกแบบรถให้มันดูดีกว่านี้ แต่ผ่านมา 70 กว่าปีมันกลายเป็นตำนาน ให้โอกาสเจ้า New Defender นี่หน่อยครับ แต่ถ้าเรามองวูบแรก เราก็จะเห็นความละม้ายคล้ายคลึงหลายอย่าง ซึ่งผมเชื่อว่าคนออกแบบเขาตั้งใจ โทนสีนะครับ สีเขียวหลังคาขาว ผมว่าเป็นสีตำนานของ Land Rover เลย ตั้งแต่เห็นตั้งแต่ซีรีส์มา ช่องแสงอะไรต่างๆ แต่ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการออกแบบตัวถังรถ ที่ยังคงความเป็น Defender อยู่ คือการออกแบบเพื่อสมรรถนะการออฟโรดครับ คืออะไรบ้างลองมาดูกัน คราวนี้มาดูเรื่องการออกแบบรถเพื่อจะให้วิ่งออฟโรดได้ดี ตามชื่อ Defender บ้างนะครับ ถ้าเราเคยขับออฟโรดกันมาบ้างแต่อย่างเพราะอย่างผมก็เคยขับมาบ้างนิดหน่อย เราก็จะรู้ว่าการที่รถจะไปติดต้องลากต้อง winch กันเนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้าง ปัญหาแรกเลยเราเรียกว่า ปัญหา ground clearance หรือระยะห่างจากพื้นถึงใต้ท้องรถครับ ถ้ายิ่งสูงก็ยิ่งไปได้ดี เจ้า New Defender เนี่ย ในภาวะปกติเขามีความสูงประมาณ 19 เซนติเมตร แต่ข้อดีก็คือเขาใช้ระบบช่วงล่างถุงลม ซึ่งสามารถจะปรับความสูงได้ พอปรับความสูงจะได้ความสูง ground clearance ประมาณ 29 เซนติเมตร สูงเลยนะครับ เกือบฟุต นอกจากนั้นด้วยการที่เขาใช้การขับเคลื่อนแบบอิสระ 4 ล้อ ก็เลยไม่มี คานหน้าคานหลัง ไม่มีดุมเพลาที่จะมาอยู่ระยะตรงกลางระหว่างล้อใช่ไหมครับ ก็จะทำให้ตรงกลางเนี่ยสูงโล่งเลย ไม่ติด แต่เรื่องความทนทานหลายคนก็อาจจะบอกว่า โอ้โหมันอิสระสี่ล้อมันจะไม่ทนเท่ากับคานแข็งเดิมของ Defender อันนั้น ผมไม่มีความรู้ที่จะวิเคราะห์มันได้ ก็คงต้องให้เวลาเป็นเครื่องตัดสินแล้วครับ ต่อมาปัญหาของการขับรถออฟโรดก็คือหน้าเกยท้ายแขวน รู้จักกันดี เจ้า New Defender เนี่ยคงลักษณะของ Defender ไว้อย่างชัดเจนในเรื่องนี้ครับ เพราะเขาออกแบบ ให้ส่วนหน้า สั้นมาก ท้ายสั้นมาก การที่เลยออกไปด้านหน้าด้านหลังน้อยมากนะครับ ทำให้ มันมี approaching angle หรือมุมเข้าเนี่ย ถึง 37 องศาชันมาก นะครับ เราสามารถจะไต่เขาชันๆ หรือว่าตกหลุมแล้วตะกุยขึ้นได้โดยที่หน้า ไม่เกย ด้านท้ายนี่ยิ่งหนักเลยครับ ท้ายเนี่ย สั้นมากเหมือน Defender ทุกๆ คันที่ผ่านมา ทำให้ มันมี departing angle หรือมุมจากเนี่ย 40 องศา เยอะมากนะครับ ถ้าเทียบกับรถทั่วไปหรือแม้กระทั่ง Land Rover รุ่นอื่นๆ อย่างเจ้า Range Rover ที่ผมใช้อยู่เนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบให้เป็นรถออฟโรดมาก เขาออกแบบให้รถใช้ทั่วไป เจ้า departing angle ของ Range Rover เนี่ยแค่ 26 องศาเอง แต่นี่ 40 องศาทำให้มันสามารถจะเชิดเงยขึ้นโดยที่ท้ายไม่แขวนครับ แต่แลกมากับอะไร แลกมากับพื้นที่ใส่สัมภาระที่น้อยมาก ประมาณสักเหลือประมาณสักครึ่งหนึ่งของ Range Rover ที่ผมใช้อยู่ แต่มันเป็นการออกแบบรถเพื่อการออฟโรดครับ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่เจอกันบ่อยมากในเวลาขับออฟโรดก็คือ เวลาที่เราตกไปในโคลนล้อฟรีข้างหนึ่งนะครับ หรือว่ารถยกขึ้นเงยแล้วล้อข้างหนึ่งพ้น พื้นผิวดินเนี่ย รถมันก็จะส่งกำลังไปที่ล้อนั้นหมุนฟรี แล้วล้ออื่นก็ไม่หมุนนะครับ การแก้ปัญหาก็คือต้องมีระบบล็อกเพลาที่จะทำให้ทุกล้อเนี่ยหมุนไปเท่าๆกันส่งกำลังไปในล้อที่ยังสัมผัสพื้นอยู่นะครับ เราก็มักจะติดตั้งระบบล็อกเพลากันวุ่นวายไปหมด แต่ว่าเจ้า New Defender เนี่ยมี ความ advance กว่านั้นมากครับ เขามีระบบล็อกที่เพลากลางส่งกำลังหน้าหลัง มีระบบล็อกระหว่างเพลาหลังให้ทำงานไปพร้อมกัน ล้อหน้าใช้ การเบรกช่วยให้ล้อหมุนฟรี นั้นหยุดลงแล้วก็ส่งกำลังไปที่อื่น และสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราไม่ต้องทำเองครับ เขาใช้ระบบที่เรียกว่า Terrain Response นะครับ Terrain Response ที่สามารถจะเลือกได้ว่า เราจะวิ่งในทราย วิ่งในโคลน ปีนหิน นะครับ หรือว่าวิ่งบนชายหาด วิ่งบน snow ซึ่งมันจะต้องใช้การทำงานของเพลาของล้อที่ไม่เหมือนกัน เช่น ถ้าเป็นใน sand ในทรายนะครับ เราก็จะต้องปล่อยให้ล้อฟรีได้นิดนึงเพื่อตะกุยทราย แต่ถ้าเราปีนหินแน่นอนเราไม่ต้องการให้ล้อฟรีเลย มันจะต้องค่อยๆไป มันทำให้การขับออฟโรดง่ายขึ้นมากเลยครับ อีกปัญหาหนึ่งเวลาขับออฟโรดต้องลงเขามาชันๆ ทางลื่นๆ เละๆ โอ้โห เข้าเกียร์ low แล้ว เบรกกันก็แล้ว เบรกแทบไหม้ก็เอารถไม่ค่อยอยู่ เจ้า New Defender นี่มีระบบ Descending Control ครับ ควบคุมความเร็วของการ ลงได้โดยที่เราไม่ต้องใช้เบรก สามารถจะตั้งความเร็วสูงสุดได้ด้วยแค่โยกจอยสติ๊ก ก็จะโชว์ที่หน้าปัดเลยว่าความเร็วจะที่กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ควบคุมให้รถไหลลงมาได้อย่าง มั่นคงและปลอดภัยมาก อย่างสุดท้ายก็คือวงเลี้ยวครับ วงเลี้ยวเวลาเราเข้าป่าบางทีเราก็จะต้องหักเลี้ยว ในมุมแคบๆ บางครั้งที่ต้องถอยยึกยักยึกยักหลายครั้งเพราะรถวงเลี้ยวกว้างเนี่ย ก็เป็นปัญหาทำให้เราไปติดหล่มซะอีกหรือว่าหล่นลงข้างทาง เจ้า New Defender นี่ เลี้ยววงแคบมากครับ ที่แรกมากับสมรรถนะในการออฟโรดที่ไม่มี ท้ายยื่นออกมาก็คือที่เก็บของมันน้อยมากครับ ข้อมูลอีกอย่างหนึ่งในหน้าจอ Defender ก็คือ Weight Sensing นะครับ เป็นตัวบอกว่า เราลุยน้ำอยู่ลึกแค่ไหน แล้วก็รถลุยได้แค่ไหนนะครับเขาจะบอกไว้เลยว่าตอนนี้รถสามารถจะลุยน้ำได้สูงประมาณ 90 เซนติเมตรก็เกือบเกือบเมตรนะครับ แล้วก็ตอนนี้ไม่ได้ลุยน้ำอยู่ ถ้ามีลุยน้ำก็จะเห็นว่าระดับน้ำแค่ไหนครับ ถนนในช่วงนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้จะเรียกมันว่า on road หรือ off road ดี มันเป็นถนนลาดยางหมดแล้วครับ หมดจริงๆ ก็คือไม่มียางเหลือแล้ว เป็นหลุมเป็นบ่อมากนะครับ ก็ เราช่วงล่างของ Defender เนี่ยเป็น Air Suspension ที่ให้ความนุ่มนวล พอสมควรครับ ถึงแม้จะทางขรุขระอย่างนี้เรา ยกรถให้สูงขึ้นแล้วก็ขับไปได้ไม่สูงหัวสั่นหัวคลอนนักนะครับ ขับเร็วกว่านี้ก็ได้ แต่ว่ามันจะกระทบกระเทือนสวัสดิภาพของคนนั่งข้างหลัง ซึ่ง ถ้าเขาไม่พอใจขึ้นมาคราวหน้าผมจะไม่ได้มาเที่ยวอย่างนี้อีกนะครับ ที่เราได้มาเที่ยวปากเซประเทศลาวในครั้งนี้นะครับ เพราะเรามากับทีม Defender Glamping Experience ที่จัดโดยบริษัท Inchcape ซึ่งเป็นตัวแทนผู้นำเข้า Land Rover ของประเทศไทย โดยที่พวกเรา ThailandOutdoor แล้วก็ แบรนด์ Nordisk เนี่ยมาเป็นผู้ร่วมสนับสนุนการจัด ประสบการณ์ Outdoor นะครับ ตอนนี้เรามาจัด อุปกรณ์แคมปิ้งปิกนิกนะครับ โดยใช้tarp ของ Nordisk ที่น้ำตกตาดมวน หรือว่าตาดม่วนที่แปลว่าสนุกภาษาลาว น้ำตกสวยมาก เดี๋ยวเราก็จะปิกนิกกันที่นี่ครับ
Take me back, take me back to the old dirt road where Mama and Papa used to go. Let's sing all them songs from a long time ago and pine for them old days of yore. Well, let me run through the breeze like the leaves on the trees. Let me fly like the leaves when they fall. Well, let my mind go serene like a cool water stream that runs from the mountain so tall.
แล้วเราก็กลับมาที่เมืองอุบลราชธานีครับ หลังจากไปขับรถ ในลาวในแขวงสุวรรณเขตมา 3 วัน ไปที่น้ำตก ไปขับออฟโรดกันเบาๆ วิ่งบนถนนลาดยาง ถนนขลุกขลิกที่ผมเรียกว่ามันขลุกขลิก เพราะว่ามันหลุมบ่อเยอะมาก เราก็ได้รู้จักกับเจ้า Land Rover New Defender นี่ดีขึ้นครับ หลายคนก็คงจะบอกว่ามันไม่มีเค้าเดิมของ Defender อยู่เลย ใช่ครับ มันไม่มีเค้าเดิมเลย เพราะว่าเจ้า New Defender เนี่ยเกิดหลัง Land Series ถึง 70 ปี แล้วก็เกิดหลัง Defender เกือบ 40 ปี ในช่วงเวลาที่ผ่านมาช่วงนั้นนะครับ โลกเราแล้วก็สังคมรอบตัวเรา มันเปลี่ยนไปหมดแล้วครับ รวมทั้งตัวเราด้วย ผมเคยอ่านสารคดีว่าตอนที่ Land Rover เข้ามาในเมืองไทยครั้งแรก ตอนนั้นเนี่ยการเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ ต้องใช้รถ Land Series ขับไปถึง 2 วันเต็มๆ บนถนนที่ทุรกันดาร ทุกวันนี้คุณสามารถขับ New Defender ไปถึงเชียงใหม่ได้ในเวลา 6-7 ชั่วโมง คนรุ่นพ่อเราสามารถจะขับ Land Rover ออกจากบ้านมา แล้วก็เข้าถึงป่าเข้าถึงทางทุรกันดารได้ในระยะใกล้ๆ รอบตัวเขา ทุกวันนี้ทางเหล่านั้นเป็นทางดีไปหมดแล้วครับ น่าเสียดายนะ แต่มันก็ทำให้เราสามารถจะเดินทางไปสู่ป่าลึกที่อยู่ไกลเกินจินตนาการของคนรุ่นพ่อเราได้แบบง่ายๆ ผมรักรถ Four Wheel Drive ครับ ผมรักทุกคันที่ผมขับ ผมรู้สึกว่าเวลาผมขับมาแล้วรถมันมีจิตวิญญาณบางอย่าง ไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์ ไม่ใช่เรื่องวิญญาณมาสิงอยู่ในรถนะไม่ใช่ครับ แต่ผมเชื่อว่าคนที่ออกแบบรถ Four Wheel Drive เหล่านี้เขาใส่ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ลงไปในรถอย่างเต็มที่ เพื่อให้มันออกมาอย่างที่เขาอยากให้มันเป็น แล้วมันก็จะสะท้อนออกมาเมื่อเราได้นั่งในที่คนขับ ได้ขับรถเหล่านี้เข้าไปในทางเถื่อนเข้าป่า ถ้าเราเปิดรับความรู้สึกนั้นนะครับ เราจะรู้สึกได้ว่าเขาต้องการให้รถมันเป็นยังไง ความรู้สึกของคนขับควรจะเป็นยังไง มันแตกต่างกันแต่ละคันครับ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อผมขับเจ้า Toyota คันแข็ง LN 106 ผมจะรู้สึกว่ามันเหมาะมากที่จะขับรถตะลุยไปในถนนชนบทของเรา มันพร้อมที่จะลุยเข้าไปในทางเถื่อน ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหน มันจะไม่ยอมแพ้ เมื่อผมอยู่หลังพวงมาลัยจี๊ป Cherokee คันโปรดของผม ผมจะรู้สึกตัวเหมือนเป็นคาวบอย ที่ควบม้าไปอยู่ในกลางทุ่ง แล้วก็อยู่ด้วยความอิสระเสรีกลางทุ่งกว้าง เมื่อผมขับ Land Series คันเก่าที่อยู่กันมา 20 กว่าปี มันทำให้ผมมีความรู้สึกของการเป็นนักสำรวจ ที่บุกเข้าไปดินแดนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน พร้อมที่จะไปบนทางลำบากเพื่อไปค้นหาสิ่งใหม่ๆ เมื่อผมขับ Range Rover คันเก่าๆของผม มันให้อารมณ์เหมือนผมเป็น landlord อยู่ในประเทศอังกฤษ ขับรถไปบน estate เป็นบนไร่นาฟาร์มที่สวยงามมีป่าอยู่ล้อมตัว ให้ความรู้สึกสบายแล้วก็มองโลกในอีกมุมหนึ่ง ส่วนเจ้า New Defender นี่นะครับ หลังจากใช้เวลาอยู่กับมันมา 5 วัน ผมก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าคนออกแบบเขาต้องการให้เรารู้สึกยังไงกับรถคันนี้ มันเป็นยานพาหนะของนักเดินทางรุ่นเราครับ ในวันที่โลกไร้พรมแดน เราสามารถจะใช้ยานพาหนะคันนี้ ขับไปที่ไหนก็ได้ในโลกใบนี้ไม่ว่าจะไกลแค่ไหน แล้วเมื่อเราจะเลี้ยวเข้าทางป่า เราก็มีความมั่นใจที่จะขับมันเข้าไป ให้มันพาเราเข้าไปท่ามกลางธรรมชาติ ไม่ว่าจะดิบเถื่อนแค่ไหน เท่าเทียมกับที่คนรุ่นพ่อเราเคยใช้ Land Series หรือ Defender มาครับ อีกไม่กี่วันผมก็ต้องคืนรถคันนี้ให้กับเจ้าของเขา แต่ผมก็ต้องคิดถึงมันอย่างแน่นอนครับ อันนี้พูดตอนพูดจบนี่น่าจะโอเคนะสิ เพราะนงบน้ำตาคลอเลยตอนที่บอกว่าจะต้องคืนรถเนี่ย